ข้ามเดือดทะลุปอดที่เล่นแล้วยังขนตูดลุก ที่เล่นแล้วเอ็เอาสปอตไลท์ไปส่องหน้าป้าข้างบ้าน ปวดขี้ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ ว้าว กลับมาอย่างภาคภูมิกับช่อง ตังทอนเด็กดี กลับมาอย่างแบบ เออ ก็เหมือนเดิมนี่หว่า อ่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับตังทอนเด็กดีเอง วันนี้มาอยู่กับเกม Faster Fright Beta อันนี้เป็นตัว Beta นะครับผมก็ โหลดมา เฮ้ย มี intro ด้วยว่ะ เหมือนตัวละครจะหนีตัวอะไรบางอย่างนะครับ
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่
ว้าว วิลเลียม เออไงไงไงวันนี้ ไม่ได้เจอกันนานเพื่อน <laughs> เร็ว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 เออเออค่อยแม่งรอดได้ไงวะ ฮะ ออฟฟิศเหรอ ออฟฟิศคล้ายๆของภาคหกเลยฮะ ขอเปิดเสียงนะครับ อืม โอเค ครับผม เฮ้ย แอบใต้โต๊ะได้ด้วยเหรอ แฟนเกมนี่ดีป่ะ ฮะ เหมือนว่ามันจะเป็นตัวจ่ายพลังงานนะครับ อ้าว ตัวอะไรมา อ๋อ ล่อซะกูเสียวเลย
Oh cholera! Czy to Freddy Fazbear?
เฮ้ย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 เฟรดดี้เหรอ มึงตัวอะไร สปอตไลท์เออ กูจะตายไหมเนี่ย เออ โอ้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 ยหัวใจเกือบวายฮะ โอ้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 ยเสียงอะไรอะแอบใต้โต๊ะก่อนเออ ฟ็อกซี่เหรอ มาครับ ถ่ายมางานกันต่อ แล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอ้ คือผมต้องแบ่งแบ่งเซลล์สมองของผมแยกเป็นสองส่วนอะ ไอ คิว ก็ไม่ค่อยจะมีด้วย อ้ออะไรอะ เหมือนว่าจะเป็นช่องแอร์นะครับ มันจะมีตัวอะไรอยู่ในช่องแอร์ก็ มันคือตัวอะไรผมยังไม่รู้เลย อันนี้คือไปหน้าไปใช่ไหม โทษทีครับผมต้องเงียบ
คุณจะเข้าใจหรือไม่ เขาจ้องจะเล่นคุณ
โอ้โอ้ อ๋อ แม่งมีแบบว่า อ๋อ ข้างหน้าก็มีอีกเหรอ งานหยาบแล้วฮะ งานหยาบแล้ว อ๋อ คราวนี้จะอะไรอีก มา เก้าสิบโอเค หน้า reload ก็มีนะเกมเนี้ยคุณภาพดีมาก ผมดูจากรีวิวเขาบอกว่าภาพสวยมาก เขาภาพสวยสมที่เขาบอกอะ อะไรครับ โอ้กูเสียแล้วเนี่ย โอ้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  หัวแตกไปนั่นน่ะ ดังป๊ก ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอเคคุณ ดวงดีมากเลย ตัวละครผมน่าจะทำบุญวัดไหนวะเนี่ย ชิก้า ดึงประตูให้ให้ผมดึงประตูมันให้ผมดึงประตู เปิดไฟสายใส่ไอ้ มันน่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังผมแน่เลยเออเรียบร้อยกูเนี่ย ดึง ขอเปิดหน่อย ไอ้ข้างหลัง มึงอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ ทั้งหมดเราได้เนี่ย เอ้าผมโอ้โอ้ แตก comeback อะ ถ้าได้ยินเสียงผมผมไม่จำเป็นต้องหันตลอดเวลาก็ได้นะ ทำไมมันหันยากจริงวะเนี่ย ขอก่อน เสียเวลากูชิบหายเลยเว้ย แตกหลอดแตกฮะ มึงมีสำรองได้ไงวะเนี่ย ด่านนี้โคตรว้าวุ่นเลยรู้ป่ะโคตรอึดอัดอะ ข้างหลังผมอะผมผมได้ยินอยู่ มึงอยู่ไหนเพื่อน เอ็งอยู่ไหนชิก้า อย่ากินหัวเราเลยนะขอร้องแล้วไม่อร่อยหรอก เขาจ้องจะเล่นคุณครับผม จำคำนี้ผมไว้ เสียวนะเนี่ย อ๋อข้างหลังเอง อ๋อนี่ไง ชิเป้งละ อย่าเข้ามาใกล้กู ขอร้อง ผมเล่นกับมันได้แล้ว แตก มึงยังมีอีกเหรอ ถ้ามีอีกผมเหนื่อยแล้วนะโอเคเปิดได้แล้ว เรารอดแล้ว โอ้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  ฆ่ามันเออ แขนขาดไปหนึ่งฮะ เรารอดแล้วครับผม เอาชิบหาย S โทษทีครับเมื่อกี้เกมแคสผมขอตัดไปเลยแล้วกัน อ้าวค้นหาให้กูค้นหาอะไรอีก อะไรวะเนี่ย ค้นหาซ่อมโอเค มาวุ่นมากเลยนะฮะเกมนี้ อ๋อชาร์จ มันจะมีตัวอะไรมามาเล่นผมไหมเนี่ย เออ ขอหน่อย ขอค้นหน่อยเพื่อน หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมามาเล่นผมนะ ทางนี้มีไหม โอ้โหตกใจหมดเลย แม่งเอ้ย ตัวอะไรอะ ทำอะไรอะ อ๋อสวิตช์สวิตช์สวิตช์ มันให้ผมทำอะไรอะ อ้าวชิบหายละ อ้าวตัวอะไรโอ้โหฟ็อกซี่ Game over ครับผม กลับไป โดยรวมครับเกมนี้อ๋ออย่าเพิ่งพูดสิ เกมนี้เป็นเกม FNAF ที่ผมว่าวุ่นที่สุดในประวัติศาสตร์ของช่องผมเลย โดยรวมครับผม โดยรวมทุยโดยรวมครับผมเกมนี้เป็นเกมที่คุณภาพดีนะครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียว ไม่ไม่มีข้อเสียสิ แต่ว่า เอ่อ puzzle มันไม่เชิง puzzle หรอก ไอ้มันค่อนข้างที่จะว้าวุ่นนิดนึง อ่ะ ขอบคุณที่ดูวิดีโอของผมนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสิครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ